Hello, it's me, Bam. In this video, I'm going to talk about how to use present tense and past tense in English. สวัสดีค่ะ แบมนะคะ ในวิดีโอนี้แบมจะเคลียร์วิธีการใช้ present past tense อะไรทั้งหลายที่เราเรียนตั้งแต่เด็ก ปัจจุบันอดีต อะไรก็ไม่รู้ที่เราปวดหัวกันนะคะ คือคำว่าปัจจุบันกับอดีตเนี่ย มันเป็นคำที่แม้แต่ภาษาไทยเรายังแทบไม่พูดเลยในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะฉะนั้นแบมจะไม่ได้ใช้แบบนี้ไม่ใช่วิธีคิดปัจจุบันอดีต เราจะคิดแค่ว่าตอนนี้หรือว่าตอนนั้นนะคะ อย่างเช่น ตอนนี้ฉันป่วยก็พูดว่า I am sick แต่ถ้าจะพูดว่าตอนนั้นฉันป่วยก็ I was sick นะคะ ตอนนั้นเนี่ยคือคนคุยกับเราเขาจะรู้อยู่แล้ว ตอนที่ไม่มาทำงาน หรือว่าตอนที่ขาดเรียน หรือถ้ากลัวเขาไม่รู้พูดขึ้นมาลอยๆ ก็อาจจะบอกเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฉันป่วย I was sick last week นะคะ หรือตอนนี้ฉันอ้วน I am fat ถ้าจะบอกว่าตอนนั้นน่ะฉันอ้วนก็ I was fat ตอนนั้นรู้กันอะตอนที่แบบแฟนทิ้งไปหรืออะไรก็ไม่รู้ หรือถ้าอยากบอกเวลาเลยว่าเนี่ยปีที่แล้วอะฉันอ้วน I was fat last year จบ หรืออย่างเช่น ตอนนี้ฉันอยู่บ้าน I am at home แต่ถ้าจะเล่าให้เพื่อนฟังว่าเนี่ยตอนนั้นน่ะฉันอยู่บ้านก็ I was at home นะคะ หรือบอกว่าตอนนี้ฉันเป็นเด็กฝึกงาน I am a trainee แต่ถ้าจะเล่าให้เพื่อนฟังว่า อ๋อ ตอนนั้นน่ะฉันเป็นเด็กฝึกงานก็ I was a trainee นะคะ ประมาณนี้ค่ะ คือใช้ง่ายๆอ่ะ คือเอาไปใช้ได้เลยแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องนั่งคิดปัจจุบันอดีตแล้วมันปวดหัว เพราะว่าบางทีมัน เอ๊ะ วันนี้เป็นอดีตหรือเปล่า หรือว่าวันนี้เป็นปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย ปวดหัวไปหมด เอ่อ แบมก็จะพยายามใช้ภาษาง่ายๆ คือแบบเอาใช้ได้เลยแบบนี้ค่ะ จะพยายามหามาแชร์ แบบพวกทริคในการใช้แบบนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะ Thanks for following me and I'll see you next time.